ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเข้ามาทำการแกะพัสดุอีกแล้วตามเคยนะครับผมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในการที่ผมจะเข้ามาทำการแกะพัสดุนะครับผมก็จะเข้ามาทำการแกะพัสดุชิ้นนี้นั่นเองนะครับผมที่ผมได้สั่งมานะครับผมจาก Shopee นะครับผมนะครับนี่ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยดีกว่านะครับซึ่งของที่ผมสั่งมาผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นของใช้ประจำวันอยู่แล้วนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับผมไม่ใช่ใช้ในการทำ YouTube นะครับแต่ว่าใช้ในการที่เอามาทำความสะอาดบ้านนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับผมของที่ผมสั่งมานี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าราคาถูกมากๆนะครับผมในส่วนของราคาถูกมากๆคือเหมือนแจกฟรีเลยก็ว่าได้นะครับผมในส่วนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาแกะให้ดูกันเลยดีกว่านะครับเพราะเราไม่อยากเสียเวลานะครับ แกะเลยครับผมมาดูกันดีกว่านะครับคู่เหมือนแจกฟรีที่ว่ามาคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมซื้อมาราคาไม่แพงนะครับเป็นราคาแบบประหยัดมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นของที่มีรีวิวนะครับผมแล้วก็มีคนซื้อมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับผมคนซื้อมากกว่า 100,000 คนนะครับแล้วก็ให้5ดาวมากกว่า 20,000 กว่าคนแล้วนะครับผมรีวิวร้านนะครับผมก็เลยมั่นใจว่าเป็นของดีแน่นอนนะครับผมดังนั้นนะครับผมเลยตัดสินใจซื้อมานะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่าครับปุ๊บ นี่ผมมานะครับเราเริ่มแกะได้แล้วนะครับนี่ในส่วนของการแพ็คนะครับผมก็ถือว่าแพ็คมาดีมากเลยนะครับส่งมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมร้านนี้ผมสั่งมาจากสุพรรณบุรีนะครับโอเคครับผมนี่ครับออกมาเรียบร้อยนะครับนั่นก็คือนี่นั่นเองครับผมนี่อันนี้คืออะไร ไม่ใช่อันนี้นะครับผมอันนี้คือมันเป็นของที่ผมสั่งมานะครับเป็น เรียกว่าปากกานะครับอันนี้คือปากกานั่นเองนะครับกับว่าแพ็คมาดีมากนะครับเพราะผมสั่งปากกามาแต่ว่าไม่ใช่ของหลักที่ผมจะมาใช้ในคลิปนี้นะครับนี่ผมของที่ผมสั่งมาผมนี่ โว้ โอ้โหเป็นโฟมนั่นเองนะครับผมนี่ นะครับคือเขาให้เราไปจุ่มน้ำนั่นเองแล้วก็เอาเข้ามาใช้เนาะ ในส่วนนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นโฟมนั่นเองนะครับ เป็นไม่ใช่โฟมละจานนะครับผมแต่ว่ามันเป็นโฟมนะครับผมในการทำความสะอาดนะครับนี่นะครับผมสั่งมาเยอะมากนี่ อย่ามีต่อผมเราสั่งมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับอันนึงไม่แพงนะครับผมอันละแค่4บาทนะครับอันละแค่4บาทเท่านั้นนะครับพูดเหมือนแจกฟรีเลยนะครับนี่สั่งมาเยอะมากผมไม่หมดนะครับนี่ยังมีต่อครับผม โว้ เราสั่งมาเยอะมากๆเลยนะครับเราสั่งมาทั้งหมด20 อันนะครับรวมเป็นหนึ่งทั้งหมดนะครับมูลค่าทั้งหมดนะครับ80 บาทนะครับในการที่เราสั่งโฟมมาทั้งหมด20 อันนะครับ และหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ยังสั่งเป็นนี่ผมเป็นเจลนะครับผมนี่น้ำแข็งเทียมนั่นเองนะครับเป็นเจลนั่นเองนะแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซนะครับผมก็จะช่วยทำให้อาหารที่เราใส่น้ำมันเย็นน้ำเราจะเย็นขึ้นนั่นเองแต่ว่าไม่ใช่ของที่กินได้นะครับเป็นเจลเนาะในส่วนนี้นะครับผมนี่ นะครับถือว่าส่งมาเยอะมากนี่นะครับเราสั่งมาทั้งหมด20 อันนะครับนี่4อันแล้วนะครับในกล่องยังเหลืออีกประมาณนิดนึงนะครับ นี่8อันแล้วนะครับ10อันนะครับในกล่องเหลืออีกครึ่งนึงเต็มๆเลยนะครับในส่วนของในกล่องเดี๋ยวเราก็จะลองมาแกะใช้ดูกันเลยดีกว่านะครับมาเดี๋ยวเราจะมาหาเวลาเดี๋ยวเราก็จะมาแกะใช้กันดีกว่านะครับคือแบบดีมากๆนะครับผม มันดีจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้ามาดูกันนะครับว่ามันดีหรือเปล่าถ้าไปได้นะครับผมก็อยากจะทำคลิปออกมานะครับเป็นคลิปแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับในการที่เราจะลองใช้โฟมมันนี่แหละนะครับที่ผมสั่งมาในวันนี้แหละนะครับไปทำความสะอาดร้านนะครับสิ่งสกปรกสิ่งคราบอะไรนะครับเผื่อว่ามันจะออกนะครับเดี๋ยวเราจะ หา ก่อนนะครับว่าเราจะทำความสะอาดอะไรดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังหาไม่ได้เลยนะครับที่เราจะมาทำความสะอาดอะไรดีนะครับแต่ว่าน่าจะดีนะนี่ผมราคาไม่แพง4 บาทนะครับบัตรเล็กก็จิ้วเดียวน่ารักดีนะครับผมง่ายมานะครับนี่4 บาทเท่านั้นนะครับ แพ็คมาดีมากนะครับแล้วก็ในนี้นะครับผมนี่คือปากกานะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับคือแพ็คมาดีเหมือนกันนะในส่วนของปากกานะครับปากกาแพ็คมาดีมากแล้วก็จะส่งใช้เวลาในการจัดส่งประมาณ3 วันนะครับก็สามารถจะส่งมาคือผมนะครับก็เป็นระยะเวลาในการจัดส่งที่มาตรฐานนะครับมาครับผมแกะเลยครับ นี่มาผมเราแกะเลยนะครับโอเคครับผมนี่เราแกะแล้วนะครับผม คือแพ็คมาดีมากนะแพ็คมา 3-4 ชั้นเลยนะครับผมในส่วนของซีลนะครับแพ็คมาได้ดีมากเจ้านี้ยอมรับเลยนะครับว่าเจ้านี้แพ็คมาดีมากเลยนะครับในส่วนของซีลนะครับแพ็คมันก็ดีมากๆนะครับ นี่ครับผมโอ้เรียบร้อยผมปากกานี่ผมปากกาที่ผมได้สั่งมานั่นเองนะครับนี่นะครับ นี่แหละครับคือปากกาที่ผมสั่งมานั่นเองนะครับมีอยู่ประมาณที่ผมสั่งมานะผมสั่งมาอยู่4ด้ามด้วยกันเป็นปากกาดำนั่นเองนะครับ4ด้ามแล้วก็เป็นไส้นะครับผมนี่ไส้ปากกาดำนะครับเอาไว้เปลี่ยนนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเราก็สั่งไส้มาด้วยสั่งปากกามาแล้วสั่งไส้มาด้วยนะครับซึ่งปากกานี้นะครับผมเห็นครับบอกว่าใช้ได้ดีมากนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองหากระดาษมาทำการลองเขียนดูแล้วกัน นะครับว่ามันใช้ดีจริงหรือเปล่านะครับในส่วนของปากกาเพราะเราสามารถรีวิวได้ทันทีเลยนะครับเดี๋ยวเราเอากระดาษแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เอากระดาษมาเรียบร้อยนะครับเป็นกระดาษสมุดนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเขียนดูเล่นๆกันดีกว่านะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาเขียนดูเล่นๆกันนะผมว่ามาเขียนได้ดีไหมนี่ผมก็เขียนอยู่นะครับ นี่เขียนอยู่นะครับ มันก็มีหมึกเขียนกริบบ้างไม่กริบบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ได้อยู่นะ ในหมึกนะครับปากกาดำนะครับผมนี่ราคาไม่แพงนะครับปากกาดำแค่ละ3บาทนะครับนี่3บาทเชื่อไหมเนี่ยอันนี้แค่3บาทเองนะครับปากกาดำ3บาทครับผมไส้นะครับไส้ปากกาแค่บาทเดียวผมไส้ละ1บาทครับผมสั่งมาประมาณ10ไส้ละมัน10กว่าไส้นะครับผมนี่ ไส้ละบาทนะผมปากกา3บาทครับไส้ละบาทนะครับรวมกันก็เป็น4บาทนะครับก่อน1แท่งนะครับเราใส่ไส้มาแค่ละอันนะครับโว้ปากกาหล่น <laughs> ปากกาหล่นนะผมโอเคครับผมนี่เราเขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ ฝากติดตาม Channel PWS Channel นี่เราเขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมคือว่ามันดีมากในส่วนของปากกาที่ผมได้สั่งเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเขียนตัวใหญ่ๆดูเลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บนี่เขียนลื่นมากเลยนะครับ นี่เขียนก็จะเขียนหน่อยครับผม นี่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 เขียนอยู่นะครับสักครู่นะครับผมเราจะต้องใช้เวลาในการเขียนนิดนึงนะครับ ปุ๊บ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 นี่เรียบร้อยครับผมนี่เราเขียนเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดีหรือเปล่านะครับนี่เราเขียนเสร็จเรียบร้อยครับ นี่เป็นรูปดาวนั่นเองนะครับแล้วก็บริวารของดาวนั่นเองนะครับนี่เขียนได้ดีมากแล้วก็ถือว่าไวมากๆด้วยนะ นี่ผมเราเขียนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ปากกาเราสั่งมานะครับถือว่าดีมาก หัวปากกานะครับหัวปากกาเดี๋ยวมาดูหัวกันนี่หัวปากกานะครับ หัวปากกาก็ถือว่าดีนะในส่วนของหัวปากกานี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะ ลองหยิบไส้ออกมาเปลี่ยนดูนะครับว่าขนาดมาเข้ากันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไส้ดูนะครับชั่วคราวนะครับผมนี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนไส้ให้ดูด้วยรอบนี้รีวิวแบบจัดเต็มเลยนะ นี่นะครับผมแล้วจากนั้นนะครับก็เอาหัวออกมาผมนี่หัวออกมานะครับหัวปากกาออกมาแล้วก็ปิดไปนะครับ ปิดไปปุ๊บนี่ขนาดมันจะพอดีเลยนะครับนี่เราเปลี่ยนไส้เสร็จแล้วครับเห็นไหมคือมันจะเป็นขนาดแบบพอดีของมันเลยนะครับแล้วจะเสร็จแล้วเราสมมติเราจะเปลี่ยนไส้นะแล้วก็มีฝานี่เราก็ปิดไส้กลับไปเหมือนเดิมนะครับผมก็เอากลับมาไว้ที่เดิมนะครับผมนี่โว้ดีมากดีมากดีจริงๆเลยนะครับปากกาส่วนนี้คืออุปกรณ์เครื่องเขียนนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะสำหรับผมนะผมก็เลยใช้อุปกรณ์เครื่องเขียนบ่อยนิดนึงนะครับ ผมในส่วนนี้นะครับผมนี่นะครับปากกาก็ถือว่าจะส่งได้ไวนะครับผมพูดสิ่งทุกอย่างมาดูดีมาก3บาทนะครับ วัสดุนะครับก็ทำออกมาดีแล้วปากกามันก็เขียนได้ลื่นอยู่นะหมึกก็ค่อนข้างที่จะเข้มเลยนะครับถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่าเกินราคา3บาทแน่นอนนะครับเพราะว่าปากกาแค่3บาทใช้ได้ขนาดนี้ครับผมคุ้มค่ามากๆนะครับผมแล้วก็ยังมีที่ผมสั่งมาเนาะที่เป็นโฟมน้ำเนาะฟองน้ำใช่ไหมครับไม่ใช่โฟมนะขอผมเป็นฟองน้ำนะครับผมขออภัยด้วยที่เรียกผิดก็แต่ต้นคลิปเลยนะครับมันเรียกว่าฟองน้ำนะครับผมก็ถือว่าดีมาก นะครับนี่ผมฟองน้ำเรานะครับ นี่ นี่ผมหน้าตาฟองน้ำไปให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นสินค้านำเข้านะครับผมไม่แน่ใจว่านำเข้ามาจากประเทศอะไรนะครับเพราะไม่มีภาษาไทยเลยนะครับนี่ไม่มีภาษาไทยเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสินค้านำเข้า 100% เลยนะครับในส่วนนี้แล้วก็น่าจะใช้ได้ดีนะครับผมแต่เราไม่รู้ว่าจะมาขัดอะไรดีนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องทำการจุ่มน้ำด้วยนะครับผมก็จุ่มน้ำด้วย นะครับซึ่งเราไม่ได้ทำการจุ่มน้ำนะครับผมก็เลยไม่สามารถเอามาทำความสะอาดอะไรได้มากมายนะครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวเราเอาเป็นว่าถ้าเรามีเวลานะครับผมเราก็จะทำคลิปรีวิวฟองน้ำนี้ให้ดูอีกทีนึงอย่างละเอียดมากกว่านี้ละกันนะครับผมถ้าหากเรามีเวลานะครับแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดีนะโดยรวมถือว่าดีมากที่เราสั่งมานะเพราะเราสั่งมาหลาย ฟองน้ำเลยนะครับนี่สั่งมาเยอะมากนะครับ แล้วนี่คืออย่างที่บอกไปเลยนะครับเป็นเจลน้ำแข็งปลอมนั่นเองนะครับน้ำแข็งเทียมเนาะในส่วนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะหาเวลานะครับผมมาทำการรีวิวให้ดูกันนะครับผมถ้าเรามีเวลานะครับผมและในที่สุดนะครับผมก็คลิปนี้ก็ผ่านไปแค่ด้วยดีเลยนะครับผมก็เหนื่อยมากนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมผมนะครับผมในการรีวิวนะครับแกะกล่องก็แกะคลิปแรกนะครับก็คือคลิปนี้เลยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนเลยนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กับผมคอย support ให้ผมนะครับที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปรายการเปาแกะกล่องในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมอ่ะนะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆแต่ละคนนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วเรานะครับผมก็ค่อยมาพบกับผมเปานะครับผมในคลิปหน้านะครับผมแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมเปานะครับผมก็จะขออนุญาตลาเพื่อนๆแต่ละคนจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกับเพื่อน สวัสดีครับ